สวัสดีครับ วันนี้จริงๆผมมีสิ่งเปลี่ยนแปลงออกมาด้วยนะครับ คือมีเพชรที่มากมายแล้วมี quest เก็บเพชรด้วยครับ แล้วก็มีหลุมอุโมงค์ใต้ดินแสนตื่นเต้นอยู่กับผมด้วยนะครับ เพชรชอบเพชรผมไหมครับ เพชรของผมทั้งหมูทั้งใจวินวินชอบไหมครับ quest เก็บเพชรก็มีเก็บน้อยไม่เลอะเกินไปชอบไหมครับ พลุก็เลยรีบได้รับสวยดีไหมครับ ชอบไหมครับ quest เก็บเพชรก็เก็บเพชรน้อยมากเลยครับชอบไหมครับ เพชรเม็ดไหนไม่ได้ก็ไปเก็บเพชรเม็ดอื่นมาได้ครับเพชรมีหลายเม็ดนะครับ ดีไหมครับ ดีไหมครับ ชอบไหมครับ ชอบเพชรของผมไหมครับฉันใส่วินวินทำบุญได้ด้วยนะครับชอบไหมครับ ชอบไหมครับ ที่ผมจะไป ชอบไหมครับ แบบนี้ ผมจะบอกเพชรเป็นส่วนว่ามันอยู่ที่ไหนครับ ถึงฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทอยดูให้ดูหลุมของผมนะครับที่หลุมผมก็มีเพชรเหมือนกันนะครับ ใครจะไปดูบ้านครับ หลุมของผมนั่นแรกคือมันอยู่ทะลุจุดตำรวจครับ จุดมันพันนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเดินไปดูข้างในนี่คือหลุมของผมครับหลุมก็มีเพชรเป็นส่วนด้วยครับส่วนนั้นมีผู้ร้ายหนึ่งตัวครับผมได้อัปเกรดผู้ร้ายหน่อยผมร้ายแค่ตัวเดียวครับแต่ผมไม่แก้คือผู้ร้ายมีน้อยครับ เดี๋ยวไว้ค่อยแก้เดี๋ยวจะดูตอนต่อไปว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ มีเพชรหน่อยหรือมีเพชรหน่อยครับมีเหลือเกินไปถ้าความไฟของผมไหมครับ หนูก็เลยมีเพชรมาต่ออีกครับไม่หมดเลยครับ ชอบไหมครับ แล้วมันก็มีทางไปทะลุผ่านอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่มีแค่ทางเดียวมีหลายทางด้วยนะครับ ดูเลยครับ มีหลายทางเลยครับ นี่คือจุดที่เราเพิ่งไปนะครับอีกทางด้วยไปดู ที่ไหนกันนะครับไปดู กันนะครับ มีทางอยู่ฝั่งนี้ด้วยครับ ต้องกระโดดให้ได้ครับต้องแบบ ข้างบนมันดูไปไหนครับ อ๋อมันคือไปบ่อน้ำแถวน้ำกรดครับ ชอบไหมครับ มีเพชรเป็นส่วนอยู่ในน้ำกรดด้วยตลอดดีไหมครับ อ่ะนี่อะไรครับ ดูก่อนดีกว่า ชอบ เพชรของผมไหมครับ ชอบไหมครับแต่ฝั่งโน้นมันมีทางทะลุด้วยครับไปดูไหมครับ ฝั่งโน้นมีหลุมด้วยครับ ชอบไหมครับแต่นอนบาร์บี้มันก็มีทางทะลุหลุมเข้ามาด้วยนะครับชอบไหมครับ บนผมทะลุตั้ง3ที่นะครับ ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ O I N มาที่ไหนเนี่ย ครับ ชอบไหมครับชอบเกมผมไหมครับ ชอบเกมผมไหมครับ ชอบเกมผมไหมครับ ไปดู นี่คือคุณตำรวจครับ ที่คนเดิมที่รอบก่อนครับ แล้วผมจะไปโชว์ว่าเพชร อยู่ทุกด่านเลยครับ ด่านน้ำกรดก็มีเพชรทุกด่านมีเพชรหมดเลยครับ ทีมผมมีด่านน้ำแข็งด่านน้ำกรดด่านนวลแล้วก็ด่านป่าครับสี่ด่านครบนะครับ คุณนี่คือคุณบับเบียน ชอบไหมครับ ชอบบ้านต้นไม้ผมไหมครับชอบบ้านของผมไหมครับ ชอบไหมครับแล้วผมจะมีเพชรอยู่ในบนบ้านหลังนี้ด้วยครับ ชอบไหมครับ ฉันขึ้นสูงไหมครับมีเพชรเลอะไหมครับ เดี๋ยวผมรู้สึกเหนื่อยถ้าเก็บเพชรให้หมดต้องเก็บเป็นวันเป็นคืนนะครับ ถ้าผมวันเพชรให้เลอะเด็กวิ่งตัวเก็บเพชรไม่เก็บไม่เลอะไม่น้อยไม่เลอะเกินไปครับ ชอบไหมครับ ตอนนั้นมีเพชรด้วยครับ ดูตัวไปเก็บนะครับ ชอบไหมครับ เพชรต้นหลายเม็ดนะครับ ชอบไหมครับ เก็บ10 เม็ดไม่กี่ได้ครับ ตอนนั้นมีตัวน้ำแข็งด้วยมีหมาป่าที่เตะมือในน้ำแข็งก็เลยมีเลยครับ น่าจะหลอกไหมครับ เป็นตัวหูเลอะตัวหูน้อยครับ ชอบไหมครับตัวเป็นคนทำบกาจูจี้ด้วยนะครับ จะได้มีหมาตัวน้ำแข็งหนึ่งตัวครับ หมาหลอกไหมครับมันกระเด็นด้วยครับผม มันโดนขอท่านบอกอาติกี้มันโดนไม่ขอท่านบอกอาติกี้ครับ มันกระเด็นเนี่ย หลอกไหมครับมันขึ้นแบบก้อนหินได้ด้วยด้านนี้มีหมาต้องเห็นตัวครับออกมาผมมาหาผมครับ ผมก็ต้องทำให้หมากระเด็นไปเลยครับ หลอกไหมครับเมื่อกี้มันกระเด็นด้วยครับ หลอกไหมครับมันกระเด็น กระเด็นกระโดดไปมาจับไหมครับครับเพชรก่อนไหมครับ ที่เป็นเม็ดอยู่ข้างในอุโมงค์ด้วยมีเลยครับ ผมทับซ่อนเพชร อยู่ที่เป็นอุโมงค์ที่คนมาคิดว่าแห่งนี้คนไม่มีเพชรหรอก งั้นไปที่อื่นดีกว่า ครับ คิดแบบนั้นครับหรือซ่อนที่แบบนั้นครับให้คนไม่ แต่แค่ไม่คนดูว่าผมวัน ส่วนใหญ่เพชรส่วนใหญ่ที่ไหนกันครับ ใช่ไหมครับ ตอนนี้เอ็มเพชรซ่อนอยู่ด้วยครับ ใช่ไหมครับ ผมจะดูก่อนว่าเพชร ที่เกิดซ่อนไหนคนนี้ครับ ครับ ถ้าเป็นผมไหมครับ ชอบคนน้อยมีเพชรเหมือนกันนะครับ เก็บเพชรมีเพชรมีเยอะให้เก็บมีเอ็มเพชรหนึ่งเม็ดซ่อนดูผมไม่ทันเห็นเลยครับ เข้าไปครับ มีเพชรเหลือมากไหมครับ เดี๋ยวไปดูด่านน้ำกรดของบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูด่านน้ำกรดบ้านของผมบ้านนะครับ ผมจะไปให้ดูครับ มีผู้ใดเขาบอกเขาเฟซบอกว่านะคะผู้ใดของตัวนี้ครับ แล้วไปจะขึ้นนอนได้ครับ ชอบไหมครับ ให้กระโดดขึ้น ครับ ถึกถะชอบไหมครับมันถึกถะถึกถะเหมือนรถไฟเลยครับ ที่ผมก็กระโดดลงมาเก็บเพชรฝั่งนี้ได้ครับ มีเพชรอันนึงต่อลงน้ำก่อนต่อมาเลยครับ ทำไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผม ลาก่อนนะครับ นี่ผมขอ ลาตัวไปก่อนนะครับ และเตรียมไปเก็บปีกในวิทูรี่เลยนะครับ ผมจะรีบขึ้นไปเลยครับ บ๊ายบายครับ และเก็บเพชรสุดท้ายให้ได้ครับ เพชรสุดท้ายเพชรอยู่ในบ้านไหนครับ ลืมไปเลยมันอยู่ครับ เสร็จแล้วครับผมก็ ขึ้นไปพร้อมเก็บปีกวิทูรี่เลยครับ เกือบแล้วครับ เปิดขึ้นรอบนี้ครับ วิทูรี่เลยครับ ดูนะครับ วิทูรี่ บ๊ายบายครับวันนี้ก็ลาก่อนครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ